สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ต้อง ปลูกวันนี้อากาศดี เมื่อกี้นี้ ป๊าสามีไปแล้ว ส่งแก ไปอเมริกาวิไม่ไปอยากปลูกสวน สวนของ Vivi ต้องสวย เจ้าของใหม่ก็มาขอบคุณดีๆเขาว่าทำไมเธอชอบขยันจังชอบปลูก เธอใส่ปุ๋ยอะไร เมื่อกี้ปลูกผักอีตูแล้วนี่ ปลูกผักอีตูแล้วนี่เห็นบ่ ผักอีตูบาซิลิคม ปลูกสะระแหน่ โอ้ยสะระแหน่แม่ไป เที่ยวอิตาลีมาสะระแหน่ตัดไปหมดแล้วเหลือแค่นี้แล้วสะระแหน่ กำลังจะซุปมะเขือยาว พริกพริกพริกอุ้ย ดูพริกก่อนวันนี้จะ เห็นไหมพริก เพาะพันธุ์เองค่ะพริกไทยจินดา Vivi เพาะพันธุ์เองเห็นไหม ปลูกพริกปลูกพริก วันนี้ต้องทำพริกให้ อันนี้ได้เยอะนะนี่คอยดู ไม่รู้จะปลูกไว้ให้ใครปลูกประดับประดาไปอย่างนั้นแหละค่ะ Vivi ชอบทำสวนเนาะ วันนี้อากาศดีต้องรีบตื่นขึ้นมาทำสวน บ๊ายบายสามี เชิญเฟเรียนแกไปแล้ว แกจะไปขับรถกับเพื่อนปล่อยไปดูสวนกุหลาบ ดอกกุหลาบก็บานสะพรั่งดอกสีชมพูสีแดงสีเขียวไม่ว่าขอให้มาเป็นดอกเป็นดอก ความสุขของเรานะคะคนเรา เรามีความสุข กับสิ่งที่เราทำ และไม่ได้ไปบังเบียดใครนะคะ ทุกอาทิตย์โอ๊ย สามีสั่งอะไรจ่ายเงินหรือยังบอกว่าสั่งให้ทุกอาทิตย์เธอต้องตัด หญ้าดูสิแกทำ เธอต้องตัดหญ้าสวนเอา อีก3 เดือนก็สิกลับก็ยังสิมาเสียดายสวน ทำสวนสวยๆไว้ให้เจ้าของใหม่เขา That is Swiss style immer richtig ชอบ ฝรั่งเขาจะทำอะไรทุกอย่างถูกต้องนะคะอุ๊เสียงไง เสียงสวยถ้าอากาศดี ถ้าอากาศดีข้างบ้านก็จะ โอ้ยบาวันโหบ สุลาว ข้างบ้านก็ทำสวนเหมือนกันนะคะไปก่อนโอ้ยบ๊ายบาย